ก่อน
เธอ
เธอ
เธอจ๋า
จ๋าจ๋า
เธอ
จ๋า
เธอจ๋า
จ๋า เธอจ๋า
เธอ
จ๋า
ขวัญชนก
เธอ จ๋า เธอจ๋า
เธอจ๋า
จ๋า
เธอ
เธอ จ๋า
เธอ
เธออยู่ไหน จ๋าอยู่นี่
จ๋า
เธอ เธอ จ๋า ว้ายคุณขางูเหลือมงับขาไปแล้วค่ะ เฮ้ยอุ้ย โอ้โห นางให้มาก้มไว้เนาะ ไม่นั่งเลยมาให้กูตกใจเลย
นี่เขาอยู่นี่ขวัญชนก จำเราได้หรือเปล่าเราเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราเป็นขอทานแต่วันนี้ เราไม่ใช่ขอทานแล้วนะจำจำได้หรือเปล่า
นี่คุณเป็นใครฉันฉันไม่รู้จักมาก่อน ฉันไม่เข้าใจเลยจ้ะที่คุณพูดออกมาคืออะไร
อ๋อก็ ถ้างั้นเดี๋ยวจะแนะนำตัวให้รู้จักนะ
ใคร
อะไรนะผม
คนที่เห็นอยู่นี้เขาไม่ได้เป็นขอทานแล้วพระเจ้าค่ะผู้หญิง คนที่เห็นอยู่นี้เขาก็คือองค์เทพประธานแห่งเสลภูมินคร ใช่เขาปลอมตัวเข้ามาเพราะว่าทาน
ท่านประธานถ้าเช่นนั้น
เราเป็นคู่มั่นของเธอ
ก็เป็นพระผู้มั่นของหญิง แต่ว่านี่เป็นพระผู้ นี่เป็นพระ อุ้ยตกใจ
ยังไม่คุ้นนะ
ผู้ว่าหญิง
ขวัญชนก
ที่จะห้ามหญิงทำไมก็นี่ไงพระผู้มั่นของหญิงเอง
คู่มั่นกัน
ทำไมล่ะ
ดีใจใหญ่เลย
เจอครั้งแรกพอเจอครั้งแรกยังโกหกเรายังหลอกเราเลย
เหรอ
เออหลอกคนขอทานแล้วครั้งนี้ถ้าหากเราไว้ใจเขา แล้วก็โกหกเราอีกเราจะเจ็บใจขนาดไหนอย่าบอกความจริงว่าเราเป็นพระคู่มั่นของเขาเข้าใจไหม
อืม
กูไม่เข้าใจอะกูไม่รู้เรื่อง
พี่พูดปกติได้ไหมจ๊ะ
นะเดี๋ยวเขาได้ยิน เรา จะบอกชื่อจริงให้เขารู้
ไม่บอกชื่อจริง
ถูกต้องเราต้องบอกว่าเราเป็นคนเฝ้าสวน
อ๋อ อ๋อหมอฉันเข้าใจแล้ว
ชื่อชื่อนกชื่อนก
จ้า
เข้าใจไหมเข้าใจจ้ะ
เราต้องแก้แค้นไปคะหญิง ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษทีนะ
เป็นผู้ชายเหรอ จะเลิกอยู่แล้ว
นะ
จะเลิกอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไอ้ชอนคนเดียวเลย หาเรื่องให้อีกแล้ว
ที่คุณพูดมาฉันไม่เข้าใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันจะบอกให้นะว่าฉันเนี่ยไม่ใช่องค์หญิงขวัญชนก
เอ้า เธอไม่ใช่ขวัญชนก
ใช่
ใครน่ะ
แล้วเธอเป็นใครกัน
ฉัน ฉันมีชื่อว่า นกเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่นะจ๊ะ
เข้าสวนเป็นคนเข้าสวน
ชื่อ
นก
นก เป็นคนเฝ้าสวน
ใช่
ถ้าเธอเป็นนก คนกลางก็เป็นพิษบูสิ
เธอ
มันเข้ากันตรงไหนเนี่ย
มันคนละสายพันธุ์กันนะ เฮ้ย
ฮะ
ล้อเล่นล้อเล่นจ้ะพี่ขวัญชนก
ใครว่ากัดไม่ค่อยเก่งเลย
ทำไมอ่ะ
โดนตัวอื่นขย้ำหน้ามา
หน้าเขาเป็นแบบนั้น
หน้าเขาตั้งแต่เกิดแล้วเขาไม่รู้
ขวัญชนกอย่ามาแกล้งเราเลยแกล้งอำกันใช่ไหมเนี่ย
เอ๊ะ
เธอไม่ดีใจเหรอเราที่ประธานต้องขอโทษนะที่เราปลอมตัวไปขอทานคือ เรายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยตัวได้แต่ตอนนี้เรารู้ว่าขวัญชนกกำลังโดนลงโทษอยู่ เพราะว่าธรรมรงค์วงมั่นน่ะมาอยู่ที่เราพระเจ้าอาเดชอุดมก็ไม่รู้ด้วยว่า เรื่องทั้งหมดมันเป็นไปยังไงเอาเป็นว่าวันนี้น่ะเราจะพาขวัญชนกไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอาเดชอุดมถึงจะได้พ้นจากโทษสักทีนะไป
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณนี่พูดรู้เรื่องหรือยังไงกันฉันบอกแล้วไงว่าฉันเนี่ยไม่ใช่องค์หญิงขวัญชนกฉันมีชื่อว่านกเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่
ใช่อ่ะ ใช่จ้ะ เข้าสวรรค์
เข้าใจไหม
ขวัญชนก
รู้จักเลย
ทำไมอ่ะ คือฉันไม่เข้าใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเธอมีเหตุผลอะไรทำไมเธอถึงไม่ยอมรับว่าตัวเองคือขวัญชนกพระคู่หมั้นของฉัน
เอ๊ะ
แต่ฉันจะบอกให้เธอรู้นะว่าฉันเนี่ยต้องข้ามน้ำข้ามทะเลเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็เพื่อที่จะมาแต่งงานกับเธอที่นี่ขวัญชนก
อย่าไปเชื่อมัน
ทำไม
มันโกหก ไม่เชื่อ
ขวัญชนก ฉันจะถามเธออีกครั้ง เธอใช่ขวัญชนกหรือเปล่า ถ้าใช่ก็บอกใช่ถ้าไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ ฮะ
ถ้าใช่ก็บอกใช่ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ไปเลยอย่าให้เขาโกรธ
ทำไม
ถ้าเกิดเขาโกรธเนี่ยพื้นเวทีเนี่ยไม่พอขบนะ
คนคน
ฉันก็จะขอบอกเธอเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกันฟังให้ดีนะ
เธอใช่ขวัญชนกหรือเปล่า
ฉันไม่ใช่องค์หญิงขวัญชนกฉันมีชื่อว่านกเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่
ใช่เอออะไรอ่ะ
เขาก็ไม่ใช่เขาก็ไม่ใช่
แล้วโมโหแล้วเสียงเสียงเสียงเกินกูเลยนะ
คำก็ไม่ใช่สองคำก็ไม่ใช่ จะเอาอย่างไร กันแน่ ที่น้องมาเปลี่ยนพันแปลงใจเธอไม่แน่เลยนะ เมื่อก่อนเคยบอกว่า เคยบอกรู้จักตัวพี่แต่มาพบกัน วันนี้โทแม่คนนี้แปรผัน แล้วถอดธรรมรง ไว้ตรงหน้า สัญญาที่ว่า
อะไร
เลิกกันเลิกกัน
เห็นไหมเขาบอกเลิกแล้วเนี่ยทำยังไงดี
ถ้าเกิดผู้ชายอ่ะถ้าเกิดว่างอนอ่ะเราอะง้ออย่างเดียวเขาอีกง้อ
เดี๋ยวก่อน
อ้าว
ได้ผลไหมได้ผลหรือเปล่า
เราคิดดูสิ
ทำยังไงดี
ในผม
แล้วค่ะ
ชีวิตของฉันที่ประธานเกิดมา
ทำไม
เกิดมาพี่ชายกลั่นแกล้งถูกโจรไล่ฆ่า
อ้าว อ้าว
จนต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่แผ่นดินพระคู่มั่นขวัญชนกตั้งใจจะมาแต่งงานกับพระคู่มั่นขวัญชนก
โอ้ย นั่นน่ะสิ
เจอกันครั้งแรกก็ปลอมตัวเป็นขอทานขึ้นมาให้ทาน
อืม
หัวใจดีเหลือเกิน
ทำไม
แหวนมั่นแท้ๆสำคัญแค่ไหนแต่ให้ขอทานได้พอเราจะคืนก็ไม่เอาบอกไม่เป็นไรหรอกจ้าขอทาน
เออ ทำไม อ่าเสียงเป็นไรเสียง
ขวัญชนกไงเสียขวัญชนกไง
โอ้ทำแบบเขา
บอกไม่เป็นไรหรอกจ้าหวังว่าสักวันหนึ่งคงได้เจอกันนะจ๊ะขอทาน แล้วไงฮะพอวันนี้พอมาเจออยู่ดีๆบอกว่าตัวเองไม่ได้ชื่อขวัญชนกบอกว่าตัวเองชื่อนกเป็นคนเฝ้าสวน
เออ
ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่มันคงตลกมากนะใช่ไหมล่ะ
เออ
นี่ดีนะที่มันเป็นชีวิตฉันมันเป็นใจฉันถ้าหากว่ามันเป็นใจแกใจแกใจแกเนี่ยมันจะช้ำไหม
โอ้ยทุบขนาดนี้ไม่ช้ำมั้ง จะแตกไปแล้วมั้งเนี่ย
วันนี้มาด้วยกัน ถ้าหากว่าเราโกรธ นายผมก็ต้องโกรธ
อ่ะ
ถ้าหากว่าเราโมโห นายผมก็ต้องโมโหด้วย นี่ นี่โมโหอย่างนี้
เหยียบตีน เหยียบสุดๆ
เทพทาน
ทำอะไรทำตามนะ ขวัญชนก
โอ้ยอะไร
เขาบอกไว้เลย ว่าระหว่างเธอกับฉัน เขาบอกว่า no no จะ no
โนโนไปหมดเลยอะอะไรโนอะ
เห็นไหมทำไงอ่ะ
เห็น
เห็นได้ไง
เห็นที่เคยเล่นอยู่แล้ว
เออ
เออ
ทำให้ดีๆนะแล้วโกรธเขาอยู่
ตัวเอง ตัวเอง
เฮ้ย ยูบริเบตยูแค่แต่ ลองกอง
อืม
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
แปลว่าอะไรวะ
เขาพูดภาษาอะไรไม่รู้ภาษาไทยกูยังฟังไม่ค่อยชัดไม่รู้เรื่องเลย
ทำยังไงดีอะพี่เขาโกรธแล้วเนี่ย
เรา เขาโกรธขนาดนี้เราก็ต้องงอแล้วล่ะ
ก็ต้องง้อ
ง้อยังไงเล่าหญิงไม่เคยง้อมาก่อนง้อไม่เป็น
เออก็พูดจาหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเพคะต้องพูดจาหวานๆเพราะๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ลอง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 ดู
แล้ว
มาก
ขี้งอนซะด้วยเนี่ยไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้ด้วย เออ <coughs> แค่ทาน ทานจ๋า ทาน ทาน
ชื่อฉันไม่แห้งขนาดนั้น
เทพทานจำได้ไหมนี่น่ะขวัญชนกเองที่เป็นพระคู่มั่นของเทพทานไงจ๊ะ นะเพคะ
ขวัญชนกไหนไม่เห็นรู้จัก
ก็ ขวัญชนกที่เป็นพระคู่มั่นกันไง
หน้าตาแบบนี้เหรอ
ก็สวยๆแบบนี้ในเมืองก็มีอยู่คนเดียวไงเหรอจ๊ะจำไม่เห็นยากเลย เป็นอะไร ขอโทษทีจ้า
นี่เราไม่ได้รู้จักกัน เธอ
ง้ออยู่ง้ออยู่ คือว่ามาง้อน่ะดีกันหน่อยได้ไหม
ฉันไม่รู้จักขอโทษครับท่านผิดคนหรือเปล่าคุณ
เมื่อสักครู่นี้น่ะเออแค่อยากลองเชิงเฉยๆน่ะเออดีกันเถอะนะนะนะดีกันนะ
เชิญไปที่อื่นเลยไม่ดีไม่รู้จัก
เข้าปีใหม่แล้วใช่ไหมดีเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเช้านี้เราตื่นไปทำบุญไหว้พระกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะรู้ไหมอย่าลืมนะ
ลืมอะไร
อย่าลืมให้โบนัสลูกน้องด้วยนะ
พูดจาไม่เข้าหูแล้วนะ
เอ้าดีกันหรือเปล่าจะดีหรือว่าไม่ดีฮะ นี่มาง้อแล้วนะ
ไม่ดี
ไม่ดีงั้นเหรอนี่อุตส่าห์มาง้อแล้วนะไม่เคยง้อใครมาก่อนเลย
ฮะ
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 นี่ ถ้าไม่ดี
ใจ ใจเย็น
ถ้าอย่างนั้นก็เชิญคนต่อไปได้เลย ง้อแล้ว
ใจร้อนเหมือนกันนะเรา
อะไร
เล่นตัวจังเลย
เพิ่งวันแรกของปี ตาดำเขียวหมดแล้วนะคุณ
ใส่คอนแทค
ตัวเอง
คุยกับใคร
ก็ก็คุยกับตัวเอง
คุยกับตัวเองแล้วมาคุยกูทำส้นตีนเลย มาแทงไม่
เออ คือคือคือเขาอะ
ไง
คือเขาเนี่ย
เขาไหน
ก็ก็เขานี้ก็
หน้าหนาวเลยฝนมาตั้งเขาเดี๋ยวต่อยเลย
มันเป็นคำวัยวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นเขาพูดกันอันนี้ตัวเองอันนี้เขา
เอาเขาเขาเหอะไม่เรียกไม่เขาไม่ตัวเองด้วยเหรอ
เออเขาเขารักตัวเองนะ
ไม่ต้อง
ดีกันเนาะ
ไปไหนก็ไปไป
เออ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 นิดน้อยหน่อยเดี๋ยวถือว่าหล่อละ ถือว่ามี เอฟ ซี มีแฟนคลับเยอะเอ๋ เล่นตัว ลอยลอยลอยมันจะลอยทำยี่อะไร ชมศรรามนน ชมศรรามน
คุณ ไม่ใช่คุณแม่
งอไม่คุยด้วยก็ได้
ทำไงดีอะพี่
กลับ
ดูสิ อ๋อ
เมื่อเขาไม่มีด้วยกลับกลับกลับเลย มาสิเขาก็จะรู้ว่าเราไป
ไม่เป็นไรนะคะหญิงถ้าเกิดว่าง้อแล้วเขาไม่อยากดีกับเราเราก็ไม่ต้องอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็กลับไปหาหญิงไปแล้ว
กลับไป
ไป
กลับไปแล้ว นั่น
ถ้าเกิด
ต้องมีใครหกขล้มแน่เลย
พอแล้วพอแล้ว
เดาไม่ยากหรอก
ใครอ่ะ
คนที่เข่าไม่ค่อยดีอะ
ลุงชอนเหรอ
ลูกชอนนะ
โอ้ย จะบ้า
โอ้ท่านแต่ว่าเขาไปแล้วนะถ้าถ้าเกิดเราไม่ไปง้อเขาเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นของราชนะ
แล้วจะไปง้อเขาได้ยังไงเราก็ขวัญชนกเป็นคนแกล้งเราเราจะไปง้อได้ยังไงเรางอนเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าเขางอนเราแล้วนะตอนเนี้ย
อ่ะ
เขามางอนนะง้อไม่ได้เขามางอนเราแล้วนะ
ตอนนี้เขางอนเราแล้ว แล้วต้องทำยังไง
ไปง้อเขา
อ่ะ
ยังไงวะ
แล้วตอนแรกเรางอนเขาสรุปเราก็ไปง้อเขา
ใช่
ไม่เอาหรอกไม่ง้อ
ไปง้อเถอะพระเจ้าค่ะจะได้จบจบไปจะได้ลงไปสวัสดีปีใหม่ใครต่อใครเขาบ้าง
ไม่เอา
จะได้จบจบเรื่องสักทีไป
ก็เราไม่ได้งอนแล้วเราไม่ได้ผิดจะไปง้อเขาได้ยังไงเรา
ไปง้อเถอะไปเชื่อผมฉันเถอะ
อ่ะสรุปไปง้อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะทำทำงงทำงานอะไรกันไป
ยังยังไม่เริ่มทำงานทำบุญเช้านู่น
โอ้โหเสร็จเลย
แล้วยังไงอ่ะสรุปไปง้อ
ไปง้อเถอะ
แต่ทันเราก็วิ่งไปไหนก็ไหนแล้ว
เออทันไปเถอะ
แล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
ว้า อยู่นี่เอง
ให้ตามให้ตามง้อไส้เก็บสวยๆอย่างพวกเราอย่าได้แคร์อย่าได้เครียดนี่พวกก็พูดนะเนี่ยไม่ได้หาว่าคุยนะแค่พัดแก้ผ้าออกเนี่ยขอโทษทีตามมาพุบ
ผู้ชายเหรอ
หมา
present ซะเยอะซะแยะเชียว
หมามาทำอะไรอ่ะ
มันลุมเยี่ยว นึกว่าล้อไงเขาอยู่เขาอยู่ใกล้ล้อ
ตามงอไส้เข็ด
ยังไงอ่ะง้อเหรอ
ทำไมคนนั้นมันรู้ว่าเราจะต้องไปง้อมัน เนี่ยเราไปง้อไปไปง้อ
พี่ผมแดงอ่ะ เออ ขวัญชนก ขวัญชนก จมูกแหลมเปี้ยวเลย
โอ้ย อุ้ยเขาเห็นจมูกฉันแหลมเพียบเลย
ไม่ใช่มึง โอ้โหนั่นแหลมเลยนะ
แหลมเปียวพูดมาได้แหลมเปียวแต่คนนั่งขัดสมาธิ
ชอบมาก
นี่เดี๋ยว ก็เข้าจมูกไปทั้งมือหรอก
พี่ช้อนก็ทำจมูกมาใหม่นะ
ยังไงทรงอะไร
ทรงฐานหลวงพ่อยิ้มอ่ะ
อ้าวศักดิ์สิทธิ์มาก
มึงอย่าขำสิมึงอย่าขำสิ ทูลกระหม่อมอย่าขำเดี๋ยวเขาว่าเป็นจริง เดี๋ยวเขาเชื่อหรอกพวกเราพวกกัน
โอ้ย
ถ้าคุณยิ้มแล้วหายโกรธแล้วใช่ไหมขวัญชนก
นี่อย่ามาแตะต้องนะ อย่ามาดูนะ
อ๋อนะขวัญชนก
อย่ามา อย่าโดน ท่านเล่นหรือไง อย่า อะไร
เนาะ
มาง้ออะไรไม่ได้งอนอะไรสักหน่อยมาง้อทำไม
ไม่ชอบ
งอ ทำไงดีอ่ะ
ไม่ดีด้วย
อืม
ถ้างั้นลอง ร้องร้องเพลงเลย
จะร้องเพลงอะไรง้อ
ร้องเพลงง้อเพลงจีน
เพลงจีน เพลงไทยไม่มีเหรอ
ไม่มี มันเป็นเพลงจีนเอ้เพลงไทยเนี่ยแต่ว่าสำเนียงจีน
งั้นลองให้ดูหน่อยสิ
มา
ไปยืนให้เขาง้อยืนใกล้ๆเขาเขาง้อ
นี่อย่าเล่นตัวให้มันมากเดี๋ยวกูไปเล่นกับคนอื่นซะ รับตั้งแต่วังลีเราพึ่งลีกันเสียเถิดแม่รู้ หากน้องไม่คืนลีตัวของพี่จะไม่หลงรูปูรูปูให้ปูนี่ตาย เฮ้ยมาส่งเข้าแล้วมาส่งเข้าแล้ว
องค์อะไรอันนี้องค์อะไรเนี่ย
นี่เอาแบบนี้เลยพระเจ้าค่ะ
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่
ขอบคุณใหม่นะคะ ขอบคุณพี่เอียงนะคะ
ร้องยากจังแล้วต้องเต้นด้วยป่ะ
เต็มด้วยสองนิ้วเลย
ไปมาใกล้ๆมาใกล้ๆ
สองนิ้ว
ขวัญชนก ฟังนะ <coughs> กี่นิ้วนะ
สองนิ้ว ข้างละสอง
ก็เป็นสี่สิ รักตั้งแต่วันนี้เราคืนนี้กันก็เกิดแม่รู
ตูดไปครับตู้ดไป
หากน้องไม่คืนนี้ตัวของพี่จะไม่หลงลูปู
โอ้ยดีหลูตาหลูตาอ้วนเดียว
ไม่ใช่ลูปูเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ขอโทษ
ไม่เอาทั่วใครทั่วมัน
ขอโทษ
เออเอา
หากน้องไม่คืนนี้ตัวของพี่จะไม่หลงลูปูลูปูให้ปูหนีบตาย
ปัญญาอ่อน
เฮ้ยโอ้โหล็อกผนังนี้แล้วยังไม่ยอมคืนดีด้วยนิสัยเป็นยังไงกันฮะ ชอบมองมันนักใช่ไหม หรือชอบมองยังไงเหรอ ลือด้วย อีกคงนะ ลือด้วยสองคงเลย
หรือจะทำไม
หรือสองคงเนี่ยยุแยงจากแข่งระหว่างให้องค์หญิงเออเออ รู้สึกไม่หลีกับองค์เทพปาทา
นี่นี่หรือหรือหรือว่าพวกหัวเหรอฮะ
ใช่พวกลือสองคงเนี่ย ตัวสร้างเรื่องไม่งั้นก็เลิก
โทษอัวเหรอโทษอัวเหรอ
ใช่
ใจเย็นไปอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจัดการให้
ว่ามึงเป็นผู้ชาย
มันลูกสาวอะ
แกล้งเป็นกระเทยเรื่องนี้น้องฟ้าต้องรับรู้
มันเป็นลูกสาวอ้ว
อะไร
เป็นลูกสาวอ้ว
ไม่ต้องมาพวกนี้เลย
มึง
เลิกสองคง
มึงจัดการได้ไหมไม่งั้นเดี๋ยวกูจะช่วยมึง
สองคงนี้ไว้ไว้ใจไม่ได้เลิกคบเลิกคบว่าสองคงเลิกคบ
อ่ะ
อ่ะได้ถ้างั้นลืมกับว่าเราสามคงมาแยกกัน
เอา ตรง อ่ะ
ได้ ได้ ได้เลยได้เลยว่ากระลือแยกทางกัน
อืม
เออก็ให้มันแยกๆกันไปเลย ในเมื่อ
ไม่ว่าจะแยกกันเลยเราลือด้วยว่าจะจะแยกด้วย
ก็ เออก็ไม่ต้องมาคงมาคุยอะไรกันทั้งสิ้น
มาคงมาคุย
โอ้ย โอ
ภาษาจีนไม่ต้องมาคงมาคุยไง
้ คุย
อ่ะ
ให้มันแยกๆกันไปเลย
อ่ะสองลำ
อ่า
ฝั่งอ้วนอ่ะ อ้วนเนี่ย กับสองของนั้น
แยกกัน
แยกกันแล้ว แล้วเรือล่ะจ่ายเจ็บไหม
เอ่อ ยังไม่เป็น
ยังอีกเหรอยังอีกเหรอยังไม่เป็นอีกเหรอต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
ไม่เคยอยู่คงเลียวไง
เออมึงต้องพาเขาไปแล้ว
ไม่เคยแยกจากกันกับใครเขาต้องมีพี่เลี้ยงตลอด
ใช่ ขอบคุณดีเจนะครับ
เขาต้องมีคนห้อมล้อม
ขอบคุณน่ารักนะครับ
ต้องพาไปนะ เนี่ยพาไปเนี่ยหักเพชร
ไอ้จ้านี่มันจะตีสองแล้วใช่ไหม
พี่ยากูยังไม่ได้นับเขาดาวเลยนะ
เขาเขาดาวอะไรไม่ต้องเขากับแม่งละ
เดี๋ยว ห้าสี่สามสองกูไม่ได้นับแล้วเหรอเนี่ย
สี่สี่สี่ สี่เก้าสี่เก้า
พี่ชอนนับสิ
ว่า
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
มือนะ
สี่สาม
ไอพี่ชอน
สองหนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์
ถ้าไม่หยุดเป่าจะเตะปีใส่ปาก
พี่ชายตายแล้ว
เก้า โอ้ย
ฉลอง
ตายสักปีใหม่เลยนะกู ให้เลยสักสองสามวันดิ
ถึงแค่สองสาม
ยังไงสรุปแล้วจะแยกกันหรือ
ไม่ไม่แยกจ้ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่แยกไม่แยก